ทาคุมะอาซาโนะจากชีวิตพลิกผันที่อาร์เซนอลสู่ฮีโร่พาญี่ปุ่นปราบเยอรมัน เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไง ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันก็รบกวนฝากกดติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มลิงก์ทางเข้าหน้าช่องปักหมุดไว้ให้แล้ว จากนักเตะที่เคยมีปัญหา Work Permit จนไม่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกสู่การเป็นทีเด็ดที่พาทัพซามูไรบลูเอาชนะเยอรมันได้ในฟุตบอลโลก ทาคุมะเป็นกองหน้าดาวรุ่งมากพรสวรรค์ที่มีอนาคตสดใสคนหนึ่งอาร์เซนเวนเกอร์เคยกล่าวเอาไว้เมื่อปี 2016 ตอนที่อาร์เซนอลเปิดตัวกับนักเตะรายนี้แบบสุดเซอร์ไพรส์เขาเริ่มต้นชีวิตการค้าแข้งในญี่ปุ่นได้น่าประทับใจมากๆ และเราก็อยากจะพัฒนาเขาต่อไปอีกหลายๆ ปีคำพูดดังกล่าวของเวนเกอร์มีทั้งส่วนที่ถูกและส่วนที่ผิด ทาคุมะอาซาโนะเริ่มต้นการเป็นนักเตะอาชีพได้ดีจริงๆ ในประเทศบ้านเกิด แต่เขากลับไม่มีเส้นทางชีวิตค้าแข้งที่สดใสเหมือนอย่างที่เวนเกอร์คาดเอาไว้ อาซาโนะเปิดฉากการเป็นนักเตะอาชีพในญี่ปุ่นได้แบบสุดฮือฮาเมื่อเขาอยู่กับทัพซานฟาเช่ฮิโรชิมาทีมแชมป์เจลีกเมื่อปี 2013 ด้วยวัยเพียง 18 ปี ได้เล่นในเกมของทีมชุดใหญ่ไป1นัดในปีนั้น ก่อนที่ยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมได้อย่างรวดเร็ว ในปี 2015 ฮิโรชิมาได้แชมป์สมัยที่ 3 ในรอบ 4 ฤดูกาลเขาเป็นหัวหอกตัวหลักยิงได้ 9 ประตูจาก 34 นัด และเป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีในคราวนั้น ผลงานของเขาไปเตะตาเวนเกอร์เข้าอย่างจัง จนอาร์เซนอลเข้ามาทาบทาม และดึงนักเตะรายนี้ไปอยู่กับทีมปืนใหญ่เมื่อปี 2016 ซึ่งในตอนนั้นเขาอายุเพียง 21 ปี และมีหลายคนในสโมสรคาดหวังว่าเขาจะกลายเป็นตัวความหวังของทีมในอนาคต อย่างไรก็ดี อาร์เซนอลกลับเจอปัญหาทันที เมื่อเขาขออนุญาตทำงานไม่ผ่าน ในตอนนั้นนักเตะจากนอก UE จะต้องติดทีมชาติมากประมาณหนึ่ง หรือมีค่าตัวมากกว่าอาร์เซนอลที่เป็นอยู่นั้นทำให้เขาไม่ได้รับโอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ดี ศักยภาพของเขาที่เวนเกอร์เคยมองเห็นไม่ได้หายไปไหน เขาเป็นนักเตะที่ว่องไว เลี้ยงบอลดี มีสไตล์การเล่นที่ดุดัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมปืนใหญ่ประทับใจ นักข่าวบางคนในญี่ปุ่นถึงขั้นเคยยกเขาเปรียบเทียบกับเอเดนอาซาสตาร์ทีมชาติเบลเยียม รวมถึงทีโอวอลคอตแนวรุกความเร็วสูงของทีมชาติอังกฤษ เขาเป็นนักเตะที่มีส่วนผสมของเอเดนอาซากับทีโอวอลคอตโกกิฮาราดะนักข่าวชาวญี่ปุ่นเคยกล่าวเอาไว้ทาง Bleacher Report เมื่อปี 2016 เขารวดเร็ว และมีศักยภาพในการหาพื้นที่ว่างหลังแนวรับ เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่จอมถล่มประตู แต่ยังสร้างโอกาสได้อีกมากมาย เขาได้รับฉายาว่าเสือจากัว เพราะเขาวิ่งเร็วและคอยไล่บอลอยู่เสมอ เขาเลยทำท่าเหมือนเสือจากัวเวลาดีใจเมื่อทำประตูได้ หลังจากนั้น 3 ฤดูกาล อาร์เซนอลถูกยืมตัวไปเล่นในเยอรมัน เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามจากอาร์เซนอลที่ทำให้เขาผ่าน Work Permit ได้ อาร์เซนอลมีส่วนพาสตุตการ์ดคว้าแชมป์บุนเดสลีกา 2 ในฤดูกาล 2016-2017 แต่ฟอร์มในลีกสูงสุดของเยอรมันกลับไม่ค่อยดีนะเขาได้ลงเล่นเพียง 28 นัดกับสตุตการ์ดและฮันโนเวอร์ตลอดระยะเวลา 2 ฤดูกาลรวมกัน ยิงได้เพียง 1 ประตูในช่วงเวลาดังกล่าว ช่วงเวลานั้นเขายังมีปัญหากับ Work Permit อย่างต่อเนื่องทำให้ส่งผลกระทบต่อทีมชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การไม่ค่อยได้รับโอกาสในระดับสโมสรทำให้เขาไม่ได้เป็นหนึ่งใน 23 นักเตะญี่ปุ่นไปเล่นฟุตบอลโลก 2018 ที่รัสเซีย ในปี 2019 อาซาโนะเจอจุดเปลี่ยนอีกครั้ง เขาถูกฮันโนเวอร์ปล่อยตัวออกจากทีม เพราะไม่อยากตัดสินใจซื้อขาด ซึ่งส่งผลพอสมควรต่อการมั่นใจของนักเตะรายนี้ ฤดูกาลนี้ผมเจ็บซ้ำๆและไม่มีโอกาสเล่นอย่างต่อเนื่องทำให้ทำผลงานไม่ได้เลย อาซาโนะบันทึกเอาไว้ทางบล็อกของตัวเอง ผมคิดว่าเป็นฤดูกาลที่ยากหนักหนาสาหัสและน่าหงุดหงิด อย่างเดียวที่ผมจะมั่นใจได้คือความรู้สึกของผมยังคงเติบโตขึ้นในทุกๆวัน ผมอยากจะทำให้ได้ดีที่สุดอีกครั้งนับจากตรงนี้ และพยายามนำความเติบโตที่ว่าไปสร้างผลงานได้ หลังจากเหลือสัญญากับอาร์เซนอลเพียง 1 ปีด้วยวัย 24 ปี เขาอยากเริ่มต้นใหม่และได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมถาวร เขาใช้เวลา 2 ฤดูกาลกับปาร์ติซานเบลเกรดหลังจากที่ได้ลงอย่างสม่ำเสมอ เป็นครั้งแรกในยุโรป ในที่สุดเขาก็ค้นพบฟอร์มเก่งของตัวเอง ในฤดูกาล 2020-2021 เขายิงได้ 18 ประตูจาก 33 นัดในลีก และได้ย้ายกลับไปเล่นในเยอรมันกับโบคุมเมื่อจบฤดูกาลนั้น แม้จะยังห่างไกลจากการเป็นจอมถล่มประตูในบุนเดสลีกาด้วยความขยันและความทุ่มเททำให้เขาได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ในที่สุดอาซาโนะก็ได้กลับสู่ทีมชาติญี่ปุ่น หลังจากหายหน้าหายตาไปนานถึง 2 ปี และถึงแม้จะไม่ได้ลงสนามมากนักในรอบคัดเลือก แต่เขาก็เป็นหนึ่งใน 26 ขุนพลของทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้ได้สำเร็จ เขาอาจไม่ได้เป็นตัวจริงในฟุตบอลโลก 2022 นัดแรกของญี่ปุ่นที่เจอกับเยอรมัน แต่การลงมาเป็น super sub ที่ช่วยพลิกรูปเกมของญี่ปุ่นให้กลับมาดีขึ้นทันตาเห็น และเป็นคนยิงประตูชัยในนาทีที่ 83 ให้กับทีมเก็บชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศ ก็ควรค่าเหลือเกินแก่การจดจำ ในที่สุดสิ่งที่เวนเกอร์พูดเอาไว้เสมอว่าอาซาโนะเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีอนาคตสดใส ก็กลายเป็นความจริง เพียงแต่มันอาจจะต้องใช้เวลากว่าที่ใครๆคาดเอาไว้ก็เท่านั้น ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ก็รบกวนฝากกดติดตามกดหัวใจช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มลิงก์ทางเข้าหน้าช่องปักหมุดไว้ให้แล้ว